สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใส่เกิดไหมเหรอหามไงบ่อันยังไงมึงเนาะ
เกินไม่เราทำไงอยู่
ฟ้าก็เสืองฮะบ่ถือว่าไม่ใส่น้ำจากตัวแน่
เอาใส่ได้ยุติ
ฟ้าบ่รู้พี่น้อง
สองร้อยเก้าเก้า
โอ้ยให้ซื่อๆก็ให้โลด
พี่แจ็คใส่ได้ไหมอ่ะ
ใส่ได้สิ
มันมีใส่พี่แจ็คบ่ล่ะ
เอาเกินไหมเลยตี
เกิดไม่แล้วไอเอ็ดบุญ
ไปทำที่ไหนอ่ะไปทำที่ไหนมา
นี่ไงที่วัดนี่ไง
อยู่ใส่
นี่เด้วัดขามเรียง
เอาอีหลีนี่
แม่นบอลแค่อยู่นี่
บ่เคยเห็นจักเทื่อเพราะว่าซุมื้อนี้เขาเจ้าเขาเจ้า อันเซาให้นอนโลงแล้วแหม คือคือคือเคยตอนแรกเคยเคยทำประจำที่
นอนแล้ว ไม่ใช่นอนลงอย่างดี พี่แจ็คทำไมเอ็ก
พัทยา
เอ็กซ์ แอล อ่ะ
ก็ เอ็กซ์ แอล ปัดสิว่าเฮาผู้ใหญ่ปานนั้นติ โอ้ย เอาไม่มีสีขาวแบบนี้เหรอครับ
สีขาวมีอยากได้สีขาวเหรอ
ครับไม่เอาสีดำร้อนไม่ชอบเสื้อสีดำด้วย เป็นคนที่ไม่ชอบสีดำที่สุดเลย ชอบแต่สีขาว
ใส่บักทุเรียนเขาอ่ะ
เอาไม่เพ่นกินไปละ
นี่เป็น
ขอโทษด้วยจ้าไม่เพ่นกินไปแล้ว
พี่น้องมาอุดหนุนเลยนะครับ
เอาขายติเดี๋ยวนี้
แมนเป็นค่าน้ำมัน
โอ้ยพี่น้องเพิ่นซื้อมาขายเด้อมาซื้อเพิ่นแน่เด้อ เพิ่น
อันนี้
เพิ่นหาเงินมัน สาวแต่งงานเพิ่นหาเงินแต่งงาน
ใส่ให้เบิ้งไง
อ่า
เอาสีไทยน้องขาใส่เบิ้งไงเร็วๆ
เออเอา
ล็อกล็อกห้องไหมคะ
แม่จะไปไหนแม่
เอาอย่าเพิ่งล็อกเดี๋ยวหนูจะไปเอาชุดอยู่
เอากุญแจกับเอื้อยไว้ก็ได้แล้วค่อยเอากุญแจไว้ให้เอื้อย
ดูได้
อย่าถ่ายมาเด้อ
ว่าไทยมาเด้งพี่น้องนี่เบิ้งคนผู้ดีนี่ครับสีขาวนี่เด้อครับฉากแปดเด้อ ฉากแปดปีแปดปังๆนะครับ
แตกแดดนะครับอย่าฝ่าเมื่อนอนนะครับ
ยังหมอขวัญน่ะพี่แจ็ค พี่พี่เดี๋ยวให้แม่แจ็คโทรกลับเด้อครับ
คุณเมื่อในว่าเฮา
แอนแอนแอน
นั่นได้เลย
เฮ้ยพอดีเลย
อุ้ยคือใส่แบบคือผู้ดี บางหันพี่น้องบางหันเส้น
มันคือสิไปแข่งกีฬา
บางหันใส่ผ้าขี้ริ้วตัวนี้มานี่นี่
เออ เอ็กซ์ แอลแม่
<laughs> ว่าเล่นนะครับ
มันคือสิไปแข่งกีฬาสีเถอะ
เอ็กซ์ แอล
เออมันคือคือกีฬาสีแต่คือชุดออกกำลังกายแท้
เอ้า มันใส่สบาย
เหรอ
อืมเคยเคยทำผ้าแบบนี้มาแล้วแต่ว่ามันใส่ไม่สบายก็เลยลองทำแบบนี้มา
อืมน่าสวยอยู่ครับ
กับกีฬาสีเนาะ
ปังๆนะครับ
ขาผม ใช่ได้บ่ล่ะพี่แจมคือเป็นแน่นๆคือเป็นคือประหารองยุงสิมีลูกสิออกลูกแท้
โอ้ยให้กับชอบ จะหา เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มาใส่
บ่ เอ็กซ์ เอ็กซ์แอลบ่มี
ไม่อันนี้แหละพอดีแล้ว
เนาะ
อืมใส่ให้ในเด้ออย่าขอไปเซ็ตเป็นลังเด้อ
ก็บ่แน่แหละมึงนั่น
<laughs> คือว่าดี
อย่าเฮ็ดผิดใจก็แล้วกันเนาะ เฮ็ดผิดใจก็คือ
ป้าดสุวเจมบอลเฮ็ดพีใจ น่ารักกระโดด
ขอบคุณนะครับขอบคุณเสื้อบ้านฮัก วาย บี นะครับ
ครับ